สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาลหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างหลังจากสอบเสร็จผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งสัปดาห์แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วก็เป็นการผ่อนคลายหลังจากที่เราได้สอบเสร็จเพื่อที่จะเก็บคะแนนกันไปแล้วเรียบร้อยเนาะลูกเนาะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับคุณครูกวางกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆอนุบาลหนึ่งนะคะ มาทำ กิจกรรมเสริมทักษะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับอะไร วันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องชุมชนของฉันในหน่วยที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะลูกนะ โอเคค่ะ ให้เด็กๆเตรียม เสริมทักษะที่คุณครูให้ไปนะคะ วันนี้เราจะทำกันทั้งหมด สี่ แผ่นด้วยกันก็คือหน้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม ทั้งหมด สี่ แผ่นนะคะ อ่า เด็กๆเห็นไหม ในภาพ ในภาพจะเป็นภาพร้านค้าเยอะแยะเลย เด็กๆจะเจอร้านค้าเยอะแยะแบบนี้ที่ไหนคะ รู้ไหม ที่ตลาดนั่นเองนะคะ อ่า ก็จะมีร้านขายอ่าง ขาย อูฐ ขายของเล่นใช่ไหมลูก ขายผ้าก็มี แล้วก็มีโอ่ง มีคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทีนี้เราลองมาดูคำสั่งซิว่าในหน้านี้เด็กๆต้องทำอะไรกันบ้างเอ่ย เด็กๆอย่าลืมเตรียมแบบเสริมทักษะกันขึ้นมาก่อนนะคะ ดินสอยางลบเตรียมให้พร้อมนะลูกนะ แล้วมาทำไปพร้อมๆกับครูกวางกันเลย อ่า เด็กๆเตรียมพร้อมกันหรือยังคะ ทีนี้คุณครูจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบแล้วเราค่อยมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับอักษร V และขีดกากบาททับ พยัญชนะ ออ่าง ออ่างอะไรลูก ออ่างเนืองนองนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าในภาพเราต้องขีดทับ ขีดเส้นเฉียงนะคะ ทับอักษร V ซะก่อนใช่ไหม ใช่ไหมลูก อ่ะ ดูซิในภาพมีตรงไหนบ้าง ที่เป็นอักษร V เอ๊ะ เด็กๆคนไหนมองเห็นแล้วบ้างเอ่ย นี่ไงลูก อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขยายให้เด็กๆดูนะ เห็นไหมคะ เด็กๆพอจะเห็นไหม ตรงนี้ไง ร้านขาย ร้านค้าของแม่ค้าที่ใส่เสื้อสีเหลือง เขามีตัว V ซ่อนอยู่ เด็กๆก็ขีดกากบาททับลงไปได้เลย อ่า เดี๋ยวคุณครูขอเลือกปากกาก่อนนะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า ตัว V ตัว V ก็จะมีลักษณะแบบ เป็นสี เป็นตัว V แบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆมาขีดกา ไม่ใช่ขีดกาสิลูก ขีดเส้นเฉียงทับตัว V อ่ะเดี๋ยวตรงนี้คุณครูเขียนเลย เดี๋ยวขอลบออกนิดนึงเนาะอ๋อ โอเคอ่ะตัว V อยู่ไหนนะ เด็กๆหาเจอหรือยังเอ่ย นี่ไงตัว V เด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงทับลงไปแบบนี้เลย เอ๊ะ V ตัวนี้อ่านว่ายังไงนะ V A N อ่านว่ารถตู้นั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้ว V ตัวที่สองไปซ่อนอยู่ไหน เด็กๆเห็นไหมเอ่ย นี่ไง V E S T vest เสื้อกล้ามนั่นเองนะคะ โอเค เมื่อเราหาตัว V ทั้งหน้าแล้ว น่าจะหมดแล้วเนาะ ทีนี้ให้เด็กๆมาช่วยกันตามหาออ่างซิว่าออ่างไปซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง เด็กๆมองที่คำที่ร้านค้าหรือว่ามองในภาพนะลูกนะจะมีออ่างซ่อนอยู่ นี่ไงคุณครูเจอแล้วเด็กๆเจอหรือยังออ่างตัวแรก ออาอา อางออางไม้เอกอ่างใช่ไหมลูกเราก็มาขีดกากบาททับลงไปเลย ตัวที่สอง อูด ออูอู อูโถอูด แล้วก็ตัวที่สาม อโอโอ โองอโอง ไม้เอก โอง เอ๊ะ มีตัว V มาซ่อนอยู่นี่อีกหนึ่งตัวของผู้ชายขายโอ่ง เราต้องขีดเส้นเฉียงทับไปด้วยเห็นไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็ทำหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก พอเสร็จหน้านี้เสร็จแล้ว เด็กๆก็ไปต่อกันที่หน้าต่อไปเลย สำหรับหน้านี้นะคะ หน่วยที่ สิบเอ็ด ชุมชนของฉันวันนี้ เด็กๆมาช่วยนับเงินในกระปุกออมสินของน้องก้อง น้องก้องก็คือคน คนไหนคะ คนข้างบน แล้วก็น้องฟ้าเป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างล่าง แล้วเขียนจำนวนตัวเลขที่นับได้ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆก็มาช่วยกันนับดูซิว่าน้องก้องกับน้องฟ้าใครจะมีเงินมากกว่ากันนั่นเองนะลูกนะ เริ่มจากน้องก้องก่อนเลย หนึ่งบาท สองบาท สามบาท สี่บาท ห้าบาท หกบาท เจ็ดบาท แปดบาทนั่นเอง น้องก้องเก็บได้ทั้งหมด แปดบาท ใช่ไหมลูก เด็กๆก็เขียนเลขแปดตามน้องก้องเลย ตามรอยปะอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมง่ายนิดเดียว โอเค มาต่อกันที่น้องฟ้า ดูซิว่าน้องฟ้าจะเก็บเงินได้กี่บาทในกระปุกออมสิน มานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า น้องฟ้าเก็บเงิน ได้ทั้งหมด เท่าไหร่ลูก เมื่อกี้ที่เรานับได้ เก้า บาทนั่นเอง เด็กๆก็เขียนเลขเก้าตามรอยประแบบนี้เลย ง่ายไหมคะ เรื่องธนาคารเรื่องที่ อ่า เรื่องที่สองธนาคารนั่นเองง่ายมากๆเลยเนาะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ เก้าสิบ เท่าไหร่คะ เก้าสิบสอง นั่นเองนะคะ ชุมชนของฉันเรื่องที่สาม เราจะมาเรียนเรื่องโบสถ์วัด แล้วก็มัสยิดนั่นเอง ดูสิว่าหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆทำอะไรลูก เขียนตามรอยประนั่นเองนะคะ อ่า ดูสิ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตามรอยประเพื่อ เพื่อทำอะไร เพื่อเรียงลำดับคนที่กำลังเดินไปมัสยิดนะคะ แล้วก็เขียนจำนวนคนทั้งหมดลงในช่องสี่เหลี่ยม เราจะเริ่มนับจากเด็กผู้ชายที่อยู่ใกล้มัสยิดก่อนนะลูกนะ อ่า เห็นไหม หนึ่ง คนนี้คือคนแรก คนที่หนึ่ง ต่อไป สอง สอง เขาเป็นเด็กผู้หญิงใส่เสื้อแล้วก็ใส่กระโปรงสีแดงสวยเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ใช่ไหมลูก กางเกงก็สีน้ำเงินนะคะ เลขสาม ต่อไป เลขสี่เขาใส่ชุดนักเรียน คนที่ห้าก็ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็มีชุดเอี๊ยมด้วย ต่อไปคนที่หก เขากำลังถักมีเด็กนั่ง อ่า มีเด็กถักเปียนะคะ ใส่ชุดนักเรียนกระโปรงสีส้ม ต่อไปกระโปรงแดงมีที่คาดผมคือคนที่ เจ็ด เด็กผู้หญิงผมยาวคนนี้เนาะ แล้วก็คนที่แปด เด็กผู้ชายที่ใส่กางเกงสีส้มเหมือน สีส้มเหมือนกับเด็กกระโปรงของเด็กผู้หญิงคนที่หกเลยใช่ไหมลูก อ่า เด็กๆก็เขียนเลข แปดลงไป ต่อไปคนสุดท้ายคนที่ คนที่เท่าไหร่คะ คนที่เก้า เขาใส่เสื้อสีเหลือง เดินตามท้ายเพื่อนมาเลย อ่า ทีนี้เรารู้หรือยังว่ามีทั้งหมดกี่คน มีทั้งหมด เก้า คนนั่นเอง เด็กๆก็เขียนมีทั้งหมด เก้า คน เขียนตามรอยประเลยง่ายมากๆใช่ไหมลูก ทีนี้เมื่อเด็กๆรู้จำนวนแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดต่อไปหน้าที่ เก้า สิบสาม กันเลย อ่า หน้า เก้าสิบสาม หน้านี้ เขาบอกว่าชุมชนของฉันเรื่องที่สี่ มีโรงพยาบาลแล้วก็คลินิก หน้านี้เขาให้ทำอะไรเด็กๆรู้ไหม เด็กๆช่วยนำขยะในโรงพยาบาล ทิ้งลงในถังขยะให้ตรงกับประเภทของขยะ โดยในหน้านี้นะคะ เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เพราะว่าจะมีการใช้กรรไกรหรือของมีคมตัดกระดาษด้วยนั่นเองเนาะลูกเนาะ ก็จะมี ขยะเปียก ขยะเปียกก็คือเศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้นั่นเอง เพราะว่าเป็นขยะเปียกนะคะ แล้วก็ขยะทั่วไปก็จะเป็นถุงขนม กล่องอาหาร กระดาษชำระ แล้วก็สีเหลืองนี่จะเป็นขยะรีไซเคิล ก็คือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็คือกระดาษ กล่อง แล้วก็ขวดแก้วนะคะ ส่วนสีแดง อ่ะ สุดท้ายขยะอันตรายเลย ก็คือถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง แล้วก็หลอดไฟ อ่ะ สิ่งพวกนี้ขยะอันตรายเด็กๆพยายามอย่าไปใกล้นะลูกนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้างล่าง เด็กๆจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยยังไง ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดกระดาษข้างล่างให้ก็ได้เป็นแผ่นนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆช่วยนำขยะมาติด มาทิ้งลงในถังขยะโดยการใช้ตัดแล้วก็ใช้กาวทา แล้วก็นำภาพที่ตรงกับขยะมาทิ้ง อ่า มาแปะใส่ข้างล่างให้เรียบร้อยตามในรอยประนี้เลย อ่ะ มาดูภาพแรก ภาพแรกก็คืออะไรลูก ภาพนี้ เศษผัก เศษผักเด็กๆคิดว่าจะตัดแล้วก็เอาไปแปะตรงช่องไหนเอ่ย เศษผักเป็นขยะเปียกใช่ไหมคะ เด็กๆก็ตัดแล้วก็แปะในช่องนี้เลย เมื่อแปะเสร็จแล้วนะคะ มาดูซิ กล่องอาหาร กล่องอาหารเป็นขยะอะไรลูก กล่องอาหารเป็นขยะทั่วไป ก็แปะใส่ช่องนี้ ขวดแก้ว ขวดแก้วอยู่ช่องไหนคะ สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ไหม นำมาใช้ใหม่ได้ ก็เป็นขยะรีไซเคิลนั่นเอง ต่อไปถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉายเป็นขยะอันตราย เราต้องเอาไปทิ้งในถังขยะสี แดงนะคะ แล้วก็มาดูบรรทัดข้างล่างกันเลย เศษผลไม้ เศษผลไม้เป็นขยะอะไรลูก ขยะเปียกนั่นเองนะคะ แล้วก็ถุงขนมเป็นขยะ ขยะอะไร ถุงขนมเป็นขยะทั่วไป เด็กๆก็ตัดแล้วก็เอามาแปะเลย แล้วก็ต่อไปเศษกระดาษเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ก็ตัดแล้วก็แปะ ต่อไปข้อสุดท้ายเป็นขยะอันตรายไม่ควรใกล้เลย หรือว่ายาอันตรายนั่นเองก็ตัดแล้วก็ทิ้งลงในถังขยะสีแดงคือช่องนี้ เสร็จแล้ววันนี้นะคะ เด็กๆก็ทำแบบเสริมทักษะนะลูกนะ ไปแล้วทั้งหมด สี่แผ่นด้วยกันเนาะ วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็มาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ